สวัสดีครับผมกับผมอีกแล้วครับ ผมช่างเอก ช่องเขยอำนาจ Channel ครับพบกับ กัน MP2 นะครับผม วันนี้ที่ถ่ายตอนหาลายตีผัง ตอนนี้ก็ได้ขึ้นโครง ตั้งโครงตั้งเสาขึ้น ระดับ ทับจั่วแล้วครับผม ขึ้น อาสีอกไก่รัดคอแล้วครับ ก็จะขึ้นข้างบนนะครับผม บนหลังคาแล้ว ครับ หลังจากเราตั้งเสา เมื่อวานนี้ก็ตั้งเสาเสร็จ 12 ต้น แล้วก็ นี่ก็เป็น ข้างบนนะครับ เป็นส่วนหลังคาข้างบนนะครับ ทำตรอตรวจสภาพรถครับผม ครับ ทั้งหมด ความยาว 15 เมตรคูณ 10 เมตร 40 หลังคายื่นออกข้างละ 3 เมตรก็เป็น 21 เมตรครับผมตรอที่เพชรเกษมครับ ก็ให้ชุดทีมช่างเขาทำ ส่วนข้างบนอยู่ตัดไล่ตัดระดับ ลาดเอียงของหลังคาอยู่ ครับ ให้ตัด ไล่ระดับตัดลาดตัดเสาออก เพื่อจะวางจันทัน วางจันทันแล้วก็จะวาง รัดคอ อกไก่อกไก่ ครับ ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้ครับพื้นที่ ก็ ใหญ่พอสมควรครับ พื้นที่ 25 เมตร ถ้าจะคูณ ดูในผังก็จะเป็นข้างหน้า ก็จะ30กว่าเมตร จากกำแพง รั้วฝั่งนี้ไปครับ นะครับ ก็เป็น MP2นะครับ ผมถ่ายงานให้ดูครับพี่น้อง ถ่ายงานตลอ ตอนนี้กำลังขึ้น ตั้งเสาขึ้นโครงหลังคาอยู่ครับ ต้อง ทำแข่งเวลาครับพี่น้องคืออากาศร้อน อากาศร้อนต้องทำแข่งเวลา อากาศร้อน ก็ ทีมช่างก็ร้อนครับผม นี่ครับ ตัดไล่ตัดหัวเสา ออก พอได้ระดับ ความลาดเอียงแล้วก็ได้ตัด ส่วนเกินทิ้งข้างบนครับ เสาข้างบนทิ้ง ก็เอาความสูงที่ ข้างหน้า 5 เมตร 70ข้างหลัง 5 เมตร 10 เซนต่างกันอยู่ 60 เซนครับความลาดเอียงครับ ก็ในตรงนี้ก็จะเป็น แปครับแปข้างบน 24ก็จะเป็นจันทันครับ 24เป็นจันทัน ครับ2 คูณ 2ตัวหนา 3.2 มิล ครับก็จะเป็น แต่ครับแต่ ตัวนี้6 คูณ 2ครับ6 คูณ 2หน้า6 คูณ 2ครับ6 นิ้วคูณ 2ก็จะเป็นตัวอกไก่รัดคอครับ เป็นอกไก่ครับ ก็ตัวนี้ก็32หมดเลยครับความหนา เอาเกรดมา พรีเมียมเลยครับเกรดดีเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อครับบ่อคือ ต้องบ่อก็ทำสำเร็จรูปไปเลยครับผม บ่อทำสำเร็จรูปไปเลยคือเอาเหล็ก flat bar ครับ flat bar ครับ ทำกันก็ประมาณ3 นิ้ว 7 เซนครับนี่ flat bar ก็ทำแพ็คขึ้นมาเลยครับทำเป็นบ่อ เทปูนเสร็จเรียบร้อยก็ เครนหิ้วลงบ่อเลยครับไม่ต้องไปขุดบ่อรอที่นั่นนะครับ บ่อเราหล่อสำเร็จเลยเพียงแต่แมคโครขุดเป็นบ่อและยกลงครับจะง่ายกว่าครับงานก็จะรวดเร็ว ออกมารวดเร็วครับไม่ต้องไป คอยวิทน้ำคอยอะไรโม่สูบนะ คือขุดแล้วก็ยกลงเลยครับขุดแล้วก็เทดิน ลงเข็มมาเทดินขุดยกลงเลยครับ งานก็จะออกมา รวดเร็วและ ไม่เสียเวลาครับ งานก็จะขึ้น เร็ว และไม่ช้า ครับ ทำก็ประมาณเดือน กว่าๆก็เสร็จเรียบร้อยครับแต่ละที่แต่ละสถานที่ครับผม
อืม ก็เลยโทรมาให้โทรมาหาช่างชายหน่อย
โอเค ครับ ก็อยู่ถ่ายครับถ่ายงานให้ดู ก็รีวิวงานให้ดูครับ ครับหลังเรา ขึ้นเสา ตั้งเสาแล้วเราก็วางจันทันครับจันทันวาง ครับก็ประมาณนี้แหละงานครับผม ก็รีวิวให้ พี่น้อง ดูครับผม ครับ งาน ครับ วางจันทันได้สองแถวครับมันจะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นครับโมเดิร์นเป็นทรงสไตล์โมเดิร์น ลาดเอียงน้ำลง ด้านหลังครับ ข้างหน้าจะเป็น เชิดหน้าหน่อยระดับก็ ต่างกัน60 เซนครับ เสาข้างหน้า5 เมตร 70ข้างหลัง5 เมตร 10 เซนต่างกัน60 เซนครับ น้ำไหลครับ ระยะ 15 เมตร 25 15ในตัวโครง ในตัวเสา ยื่นออกไปอีกข้างละ3 เมตรเป็น รวมแล้วหลังคาส่วนบนก็จะเป็น 21 เมตรครับ 21 เมตรกว้าง ก็อยู่ที่ประมาณ 10 เมตร 40ครับ คือเราจะไม่ยื่นปีกข้างออกไปครับ ก็จะเป็น แพ็กเสมอตัวอาคารครับ หลังคาเสมอตัวอาคาร ตัวผนังด้านนอก แล้วก็จะมีสายลิงลงมา สายลิงลงมาแล้วก็จะมีครอบปิดมุมไปเลยครับเก็บมุมไปเลย ครับจะทำสไตล์ไม่ยื่นออกมาครับ ก็ปิด เท่ากับตีเป็นเหมือนตีเป็นกล่องเลยครับ ส่วน ด้านนี้ก็จะขึ้นโครงแล้วก็จะเทปูนทั้งหมดนะครับเทปูนทั้งหมด ฝั่งนี้ก็จะยกถมขึ้นมาหน่อยเท slope เพื่อรถเข้ามาตรวจสภาพ ระหว่างหลุมก็จะอยู่ช่วงนี้ครับหลุมตรวจ นี่เป็นแนวออฟฟิศแนวออฟฟิศครับ แนวออฟฟิศ ที่ทำงาน พนักงานอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ มาก็จะเป็น ครับแนวนี้ก็จะเป็นห้อง แล้วก็ข้างบนจะเป็น อีกชั้นหนึ่งครับ ปู ยก step เป็นชั้นสองครับ เผื่อลูกน้องเขานอนครับทำงานที่คือเขาทำงานนอนที่นี่เลยครับไม่ นอนที่สำนักงานตลอเลยครับผม รีวิวให้ดูประมาณนี้ครับ อันนู้นก็เทยันนู่นครับ จาก ตัวนู้นมาถึงก็8 เมตรกว่าครับผม8 เมตรกว่าที่จะรถวิ่ง ออกได้ฝั่งนู้นวนเข้าวิ่งออกทางเดียวครับ เพราะสถานที่มันบังคับครับผมที่มันบังคับ ฝั่งนี้ก็เราก็จะยื่นออกมา ฝั่งนี้เรา ห่างจากเขตแดนเขาก็ประมาณเมตรหนึ่งครับช่วงนี้เมตรหนึ่ง ที่เราผมแนวผมตีผังไว้ครับ แนวนี้ก็ประมาณนี้ครับ หลังคาก็ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่กว่าอยู่ ประมาณ200 กว่าตารางเมตรมั้งครับผมข้างบน มีครับ ก็รีวิวงานให้ดู ครับตลอตรวจสภาพรถที่ เพชรเกษมครับถนนเพชรเกษมครับบางแคครับเขตบางแคครับ ครับผม นี่ครับผมรีวิว พรุ่งนี้ก็ อาจจะวางจันทันเสร็จวางรัดคอน่าจะ ได้ขึ้นแปรอยู่ครับ ทีมช่างน่าจะได้ขึ้นแปรอยู่ ครับผมก็ขอจบคลิป การรีวิวงาน เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เป็น MP2 ครับผม MP แรกผมลงคลิปไปแล้ว เป็น MP2 ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผม ช่างเอกครับ หรือช่องเขยอำนาจ Channel ครับ ช่อง YouTube ช่องเขยอำนาจ Channel ครับ แต่ นี่นะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ พี่น้องเข้ามาดูคลิปผมก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ จะเจ็บจะจนนะครับ พี่น้องร่วมรวยทุกคนครับร่ำรวยทุกคนครับ ก็คำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ